สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์วันนี้ ได้แล้วค่ะ พามากิน ข้าว พามากินผัด มาม่าพี่น้อง จะผัดแบบ ลูกเขา ตั้งแต่เช้าบ่ได้กินอหย่าง ไปในเมืองมาในเมืองบาลาเกน ไปในเมืองบาลาเกนมาแล้วก็ กลับมาก็ไปตกปลา เอาปลามาเฮ็ด ลูกชิ้นปลาพี่น้อง แล่เนื้อแล่หยังเสร็จแล้วบอกโอ้ยกินข้าวกันหิวบ่ไหวแล้ว นี่มื้อแรกได้นี่ตั้งแต่เช้าบ่ได้กินอีหยังอีหลีเด้กินแค่ไอติม ไอติมกล้วยหนึ่งบอกสั่งเขาเอากล้วยน้อยว่าสั่นกล้วยน้อยกล้วยน้อยฝรั่งพี่น้องค่ะปันว่ากล้วยจัมโบ้ไทยเฮา <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่กินอิ่มเลยอ่ะกล้วยหนึ่งอ่ะ มาเด้อหิวข้าว ห่อเดียวมาม่าฝรั่งมาม่า เมืองนอกนี่เส้นมันต้องต้มไว้พี่น้องต้มโดนพร้อม แข็งอีหลีเส้นมันน่ะ หิวข้าวมา ใส่หมู อยากกินเผ็ดๆไหม พริกนี่ก็บ่เผ็ดให้เลยบ่เผ็ดเด้แต่ว่าแสบท้องงง กินส้มตำคือกัน ตำพริกแห้งตำพริกสด บ่เผ็ดแต่แสบท้อง เวฟลูกชิ้นพี่น้อง แต่ฮอทดอก หมู ใส่บรอกโคลี แต่อันนี้มาฮอทดอก ข้าวปูอัด ยำบะอิ่มหิวแห้ง หนูมักนั่งขัดสมาธิกินข้าวเด้อ แต่ว่าบ่ได้นั่งกับพื้นเด้อ <coughs> นั่งกับพื้นบ่ได้หายใจบ่ออก ต้องนั่งกับโต๊ะแต่ว่านั่ง กับโต๊ะนั่งกับเก้าอี้นี่ก็ต้องเอาขาขึ้นขัดสมาธิ ปูอัด แซ่บ เนาะ กินแล้วเราก็จะไปเฮ็ดลูกชิ้นปลา แล่เนื้อปลาแล้วก็แช่ฟรีซไว้ ปวด หิว ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งแล้ว เวลาตรงเตาย่าง บ่ได้เปลี่ยน เตาย่างเตาอบนะแม่ มันจะมีนาฬิกาพร้อม ของกินเต็มตู้เย็นเลยพี่น้อง มาซอยกินได้เด้อ แซ่บ มื้อนี้อากาศหนาวเบิดมื้อค่ะ แดดมาแป๊บๆเข้าไป ฝนตก เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อหิมะก็จะตกอีกแล้วพี่น้อง มันเป็นฤดูฝนหิมะนะแม่ ฤดูที่ เหมือนท้องฟ้ามันสิเคลียร์หิมะออกนะนึกออกบ่ ตกลงมาคือฝนเนี่ยเม็ดคือเม็ดเกลือ เม็ดเกลือเม็ดใหญ่ๆนะเม็ดเกลือดิบนะ เม็ดแบบนั้นน่ะ <laughs> ทำให้กินข้าวแล้ว เฮ็ดหมูย่างให้กิน กับมันต้มแครอทต้มจบ หมูย่างก็ หมักแค่เกลือกับพริกไทย บ่มีหยังมากมายค่ะ เดี๋ยวว่าบ่อิ่มอิ่มอยู่ตัวล่ะ โอ้ยหิวแฮง แซ่บ หมูชิ้นหนึ่งอะ ใช่เนื้อตรงไหนมันไม่รู้ หมูที่มันจะติดกับ กระดูกที่เขาจะเอามาให้สเต็กนะ ติดกระดูกแล้วก็ติดมันหน่อย ชิ้นหนึ่ง เราเอาแต่เนื้อมัน กระดูกอะ เก็บใส่ถุง เก็บแช่ฟรีซไว้ เอาไว้ให้ได้หลายๆ แล้วก็สิเอามาต้มจืดผักกาดดอง ได้ผักกาดดองมาจากร้านไทยพี่น้อง ต้มจืดผักกาดดองกิน เกลี้ยงตับ เตรียมไมค์มาจะถ่ายคลิปเด้อ แต่มันตั้งกล้องนอนบ่ได้ ก็เลยตั้งเอา ตั้งเอาแล้วก็เสียบไมค์ เสียบไมค์บ่ได้เพราะว่า ตัวเสียบไมค์มันอยู่ตรงตูดโทรศัพท์ ขากล้องไปไสดุ โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง มื้อนี้ตื่นมา ตื่นมาเมื่อย นอนหลายบ่ คือจั่งใด มันเหมือนกับว่าจะบ่สำบาย เป็นแบบ เป็นหายๆ หนูเป็นคนที่เวลาบ่สำบายเป็นแป๊บเดียว แป๊บเดียวแค่รู้สึกว่าบ่สำบายจั่งซี้นะ จะเป็นแบบนั้นตลอด แล้วก็พอเวลาเหมือนมันสุดๆ เหมือนแบบว่า จะเป็นไข้แตกอะ นึกออกปะ เหมือนไข้ทับฤดูนะ เป็นทีนี่ โอ้โห เป็นหนักเลยเด้ เป็นหนักเลยอะ พอเป็นหนักแล้ว พอหายแล้ว ก็บ่ค่อยที่จะบ่สำบาย จะเป็นแค่แบบกระปิดกระปอยนะ นิดๆ น้อยๆ เนี่ยจ้ะ ตอนนิดๆ น้อยๆ ถัดมาก็เป็นนิดน้อย ถัดมาก็เป็นนิดน้อยจั่งซี้นะ เหมือนสะสมสะสมกันมา แล้วก็มาเป็นไข้หวัดใหญ่ทีเดียวเลยจั่งซี้นะ มันจะเป็นแบบเนี้ยตลอด ก็ภาวนาอย่าให้มันแบบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ <laughs> ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เรายุ่งเลยพี่น้องเอ้ย เข้าโควิดโคโรนาระบาดอยู่เลยเนาะ ค่ะ ก็ดูแลรักษากันไป ยาหนูก็เอาแบบเป็นยาที่ฟรีมาจากเมืองไทยนำซี้นะ เอามาอยู่ 10 กว่าแผงพี่น้อง เวลารู้สึกบ่สบายทีก็กินยาที่ฟรี นอนตื่นมาก็หายจั่งซี้นะ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอ่างเนาะพี่น้องเนาะ ผัดมาม่ากินแซ่บๆ พี่น้อง นานๆ ทีกินที ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ ผัดคือจั่งแบบว่า ผัดคือผัดซีอิ๊วนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบ่มีเส้นใหญ่ ขี้คร้านเฮ็ดพี่น้อง <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดก็เลยเอาเส้นมาม่านี่แหละ ง่ายดีจ้ะ ก็เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดลูกชิ้นกันพี่น้องค่ะ ลูกชิ้นปลา น่าจะแช่ได้เต็มที่แล้วล่ะค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเฮ็ดลูกชิ้นปลานะคะ